ต้นผ้าป่าถวายแล้วนะคะยอดน่าจะเกือบล้านแล้วล่ะค่ะช่วยค่าใช้จ่ายนะคะ
อ๋อ ยอดเท่าไหร่นะ โอ้ ครับสาธุครับ
ตั้งแต่ วันนี้ อันนี้ยังเพิ่มต่อยอดได้
อ๋อ <laughs> ครับ สาธุครับ
ครับได้รับเมตตาธรรม นะครับจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระธรรมไตรโลกาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม รองเจ้าคณะภาคหนึ่ง สอง สามสิบสอง สิบสามธรรมยุต ณ พระประดิษฐิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร
ชื่นใจ สระน้ำก็ใหญ่ ด้วยบุญบารมีนี้ ยิ่งใหญ่จริงๆญาติโยมทั้งหลาย เป็นที่พึ่งของญาติของโยม เป็นที่พึ่งของหมู่คณะ
ขอให้เจ้าหน้าที่ยกใบเทศมา แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าสุธี ทองแย้มด้วย ท่านผู้ว่าก้าวนรงค์คงเจริญด้วย แล้วก็ ท่านพลเรือโทณเดโชเกิดชูชื่น ท่านพลเรือตรีวุฒิศักดิ์เกิดมาวัง ได้ปิดแผ่นทองที่หน้าใบเทศ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่าน ปกครองบุตรชูกุศลท่านนายอำเภอสอยดาวได้กล่าวถวายรายงานในการจัดงานครั้งนี้ขอเรียนเชิญขอเจริญพร
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระธรรมไตรโลกาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม รองเจ้าคณะภาคหนึ่ง สอง สาม และสิบสอง สิบสามธรรมยุทธ์ และรักษาการเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีธรรมยุทธ์ที่เคารพสักการะยิ่ง กราบเรียนท่านพลเรือตรีอภิรักษ์ กลิ่นมน เสนาธิการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ผู้แทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้ม และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมนายปกครองบุญชูกุศลนายอำเภอสอยดาว เจ้าภาพหลักในการจัดงานฉลองมหาศาลา วัดคลองแจง วัดเขาแจงเบง ขอกราบเรียนรายงานถึงการจัดงานฉลองมหาศาลาวัดคลองแจงวัดเขาแจงเบง ต่อจากประวัติย่อของวัดดังนี้ วัดคลองแจงหรือวัดเขาแจงเบงนั้นก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยการอำนวยการสร้างของพระเดชพระคุณพระวิสุทธิญาณเถระ หลวงปู่สมชายทิตวิริโย ประธานคณะผู้ก่อตั้งวัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี โดยมีท่านครูบาคำพันธ์ คัมภีรญาโน เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมรูปที่สองเป็นประธานคณะผู้ก่อตั้ง ได้รับอนุได้รับอนุญาตสร้างวัดจากกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ และได้รับประกาศตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนา จากกระทรวงศึกษาธิการโดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยมีพระอธิการบุญธรรม สุทธิยาโนผู้ร่วมก่อตั้งวัดคลองแจงวัดเขาแจงเบงเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน วัตถุประสงค์ของคณะผู้ก่อตั้ง โดยการนำของท่านครูบาคำพันธ์ คัมภีรญาโน เพื่อให้เป็นวัดปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ถือธุดงควัตรตามแบบวัดในสายของหลวงปู่เสา กันตสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งต้องเป็นป่าเขาลำเนาไพรที่มีความสงบวิเวกร่มรื่น ด้วยเหตุนี้จึงได้ดูแลรักษาป่าที่มีอยู่แต่เดิม ปลูกเสริมป่าที่บาง ที่บางให้หนาแน่น และสร้างป่าใหม่ในที่โล่งเตียน ได้ปฏิบัติเช่นนี้ นับแต่เบื้องแรกจึงทำให้วัดคลองแจง วัดเขาแจงเบง มีพื้นที่ป่าที่หนาแน่นตลอดมา จึงเป็นธุดงคสถานสำหรับการบำเพ็ญสมาธิภาวนาที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี มีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษาต่อเนื่องเกินกว่าสิบรูปทุกปี ตลอดมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีเป็นเวลา สี่สิบ ปี ทั้งยังมีพุทธศาสนิกชนที่สนใจศึกษาและปฏิบัติธรรมบำเพ็ญกุศลมาเยี่ยมเยือนและมารักษาศีลปฏิบัติธรรมมิได้ขาด จึงทำให้ศาลาการเปรียญที่มีอยู่หลังเดิม มีขนาดเล็กและเสื่อมโทรมตามอายุกาลไม่พร้อมที่จะรองรับการมาบำเพ็ญกุศลหรือการประกอบกิจในทางพระพุทธศาสนาดังกล่าว ดังนั้นพระอธิการบุญธรรมสุทธิยาโนเจ้าอาวาส พระบุญมาถิระปุญโญ รองประธานสงฆ์วัดเขาแจงเบงรูปที่หนึ่ง พระอ่อนกังขฉินโน รองประธานสงฆ์รูปที่สอง พระวิษณุหาหาสัจจิตโต รองเจ้าอาวาส พระสมประสงค์วรรณสุโภผู้ช่วยเจ้าอาวาส กับพระภิกษุสงฆ์สามเณร ผู้ปฏิบัติธรรมประจำอยู่ในวัดพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนและคณะศิษยานุศิษย์จากทิศานุทิศ ทั้งที่มาร่วมงานในวันนี้และไม่ได้มา เป็นระดับมหาชน ได้ร่วมกันสร้างมหาศาลาหลังนี้ที่มีขนาดกว้าง สี่สิบห้า เมตร ยาว หนึ่งร้อย เมตร บนเนื้อที่สองไร่เศษจนสำเร็จบริบูรณ์ในวันนี้ สิ้นค่าใช้จ่าย ห้าสิบ ล้านบาท ทั้งนี้ จากกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังปัญญาของทุกฝ่ายดังกองทัพมด โดยได้รับการอุปถัมภ์หลักจากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี กับพลตรีวิบูลย์เนินลบและคณะ พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือและคณะ ดอกเตอร์ไพบูลย์คุณสุจิตราปิลานโอวาท คุณอมรฤทธิ์ จันประสิทธิ์รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินและพนักงานธนาคารออมสิน คุณโกศล ศรีบางพลีน้อย ผู้อำนวยการการท่าเรือกรุงเทพและคณะ คุณสมเกียรติ คุณหนูทัศน์ดีวงกิจ คุณประเสริฐ หลายสิริโรจน์ คุณพลอยณภัทรวีรนันท์ บริษัทไทยยางยนต์จันทบุรีจำกัด คุณพ่อปิยะ คุณแม่ศรียาเจริญพัก คุณกิติ คุณสมพิษเจริญพัก คุณสิรินวลสุภาพเป็นต้น รวมทั้งกำลังหลักท่านอื่นๆอีกจำนวนมาก ซึ่งไม่อาจนำมากล่าวได้ทั้งหมดในเวลาอันสั้นนี้ได้ อันหนึ่งในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด อายุครบ หกสิบ ปี หกสิบหก ปีบริบูรณ์ ของพระอธิการบุญธรรม สุทธิยาโน เจ้าอาวาสวัดคลองแจง วัดเขาแจงเบงอีกด้วย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระธรรมไตรโลกาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ขอเรียนเชิญ ท่านพลเรือตรีอภิรักษ์กลิ่นหม่น ผู้แทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านสุธีทองแย้ม ได้กรุณาเป็นประธานยกใบเทศขึ้นประดิษฐาน บนหน้ามุขมหาศาลา และทำพิธีเปิดมหาศาลา และรดน้ำอวยพรวันเกิด ท่านเจ้าอาวาสวัดคลองแจง วัดเขาแจงเบง อายุครบ หกสิบหก ปี ในเวลาที่กำหนดไว้ต่อไป และขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมพิธีอันสำคัญโดยทั่วกันครับ
ในลำดับต่อจากนี้ไปก็ขอเชิญเจ้าหน้าที่ได้ยกใบเทศไปประกอบ เพื่อที่จะได้ทำพิธีอัญเชิญ ยกขึ้นไปได้สายสิญจน์ก็ส่งต่อๆกันไปนะเปรียบเสมือนหนึ่งว่าเราได้ เราได้อัญเชิญขึ้นไปทุกคน